สวัสดีครับผม BossPC นะครับวันนี้เรามาดูไอ้เหี้ยเก้าอี้กูติดอีกแล้ว อืม นะครับผมนี่ครับเซตนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมเล่น Valorant ครับ สบายบือสะดือโบแน่นอนนะครับผมนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะโอ้โหแล้วกูก็แตกครับเซตนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้เครื่องพร้อมจอโค้งเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวบอกเลยครับโคตรเฟี้ยวและมีดนี้กูก็ขโมยตังแม่เติมนะครับบารีซองเนี่ยนะครับผมพกทองก็เหมือนกันนะฮะเนี่ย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 แตกครับดูสิครับ โอ้โหเครื่องนี้ราคาเฉพาะเครื่องอย่างเดียวถ้าไม่เอาจอนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ แค่นั้นเองครับ Ryzen ห้า สี่พันหกร้อย จี ครับ หก core สิบสอง thread นะครับผมเทอร์โบ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับการ์ดจอ onboard Vega เจ็ด แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก Viper Gaming ครับ แล้วก็ เอส เอส ดี เป็น สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับเป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับผมแล้วก็เมมบอร์ดเนี่ยเป็น Gigabyte บี สี่ ห้าศูนย์ เอ็ม นะครับสล็อตแรมสี่ช่องสล็อตการ์ดจอสองช่องนะครับอยู่กับเคส Artemis นะครับ Power Supply หกร้อย วัตต์ นะครับจากอ่า จาก Sigma Tech นะครับผมอ่าเปลี่ยนไฟได้ด้วยนะเคสตัวนี้นะครับผม นี่ครับกดค้างไว้สี่วิไฟดับนะครับ นี่กดอีกครั้งหนึ่งไฟมากดไปเรื่อยเปลี่ยนสีไฟตรงนี้โคตรเท่โคตรสวยพัดลมด้านหน้าเนี่ยมีสามตัวนะฮะเฉพาะเครื่องอย่างเดียว หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่เครื่องรวมจอเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับนี่ฮะเล่นวาโลแบบสบายๆร้อยกว่าเฟรมเนี่ยยืนพื้นอันนี้ปรับ high นะครับ นี่ครับปรับ high ครับ frame rate ร้อยกว่าเฟรมนะสบายมากๆฮะ แล้วจอตัวเนี้ยภาพโคตรสวยนะครับผมพูดเลยครับ นะครับผมแล้วก็เก้าอี้ออร่าเนี่ยถ้าใครยังไม่มีเก้าอี้นั่งเนี่ยผมก็แนะนำเก้าอี้ตัวนี้นะครับผม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแค่นั้นเองปรับเอนนอนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเดี๋ยวผมนอนให้ดูนะครับนอนมันก็เป็นอย่างเงี้ยฮะเนี่ยนอนไปเลยครับทิ้งไปเลยฮะอย่างนี้ครับสบายครับอืม ประมาณนี้ครับแล้วก็แขนเนี่ยนะครับตัวแขนเนี่ยเดี๋ยวนะครับผมเอาลิฟต์ลงก่อนนะครับลิฟต์ลิฟต์ปรับได้ประมาณแปดเซนติเมตรนะครับผมนี่ครับ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ วืบขึ้น วืบอ่ะตามสรีระตัวเรานะครับผมอ่ะโอเคแล้วก็ปรับอันนี้ได้นะครับปรับแขนได้อย่างนี้ปึ๊บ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  แล้วก็ปรับอันนี้ปึ๊บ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 ได้หมดปรับนี้ปึ๊บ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 ซับหลังมีซับหัวมีนะครับผมแต่ซับหลังใครขโมยกูไปก็ไม่รู้นะครับมันมีซับหลังอยู่ตรงนี้อ่ะโอเคตามนี้ก็มีให้เลือกทั้งหมดสามสีครับมีสีดำสีดำน้ำเงินแล้วก็ดำแดงที่ผมนั่งอยู่ตรงตัวนี้นั่นเอง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทประกันหนึ่งปีฮะเบาะโฟมหนานะครับเป็น พี ยู บวก พี วี ซี นะครับห้าเซนติเมตรนะครับ รับไปเถอะครับรองรับน้ำหนักได้สูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลครับอ่ะโอเคตามนี้ฮะจบเจ้าเรียบร้อยไม่เล้าหรือครับที่เซตนี้ฝากไปด้วยครับจากร้าน BossPC ครับยินดีให้บริการครับ